ทำไมวันนี้เร็วจังอ่ะ เห็นแล้ว
เป็นคุณใหญ่มันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะฮะพูดนิดนึงก็มีคนกรี๊ด <laughs> โอเคตามธรรมเนียมนะฮะเรามาเล่น ที่มีภูเขามีป่าแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องขอเสียง ทักทายสวัสดีเจ้าป่าเจ้าเขานิดนึง อย่าพึ่งไหม รอสัญญาณก่อนบอกแล้วว่า เราต้องมีระเบียบวินัยนะฮะเรียนรด.มานะฮะ
เรียนจริงเหรอฮะ
อะไรนะ
เรียนจบหรือเปล่าเรียนจบหรือเปล่า
จบเถอะ
จบใช่ไหมโอเค
โอเคพร้อม
อยากเห็นว่ะ เห็นรูปพี่ซินตอนผมสั้น
ไม่มีเผาทิ้งหมดแล้วฮะ
ใครอยากเห็นพี่ซินผมสั้นบ้างฮะ อยากเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
อยากเห็นใช่ไหม เดี๋ยวไปตัดเลย อะไรนะ ไม่ตัด ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก แต่มีสักวันหนึ่งที่จะตัดบอกไว้ตรงนี้ โอเคนะพร้อม อย่าให้เสียชื่อนะฮะ เดี๋ยวดิ ข้างหลังพร้อมไหมฮะ โอเค1 2 3โอเคละโอเคละโอเค สัมผัสได้ว่าท่านรับรู้แล้วฮะโอเคละ เดี๋ยวคอจะแตกซะก่อนเนาะ ไปเล่นกันต่อดีกว่า